นี่คือจอมยุทธเด้อแต่ละเมื u, ่อแต่ละเวทเนี่ยโอ้ยถุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุดเพลงมวยจีนเนี่ยโอ้ได้ว่ามันทุกทุกเท่นทุกท่าเลยโดยเฉพาะท่านกกระเลียนอือไานุ่มัดเมาจังสิโอ้ยว่าต้องห่วงนักฝึกได้ไหม บอกง่ายๆซะเราบาหนังจีนผู้เป็นเมียก็อยู่นั่บ่ได้แล้วบาแต่นังจีนล้วก็เลยเราก็นี้นี่จากปานนั้นยังเราต้องเขาป่านพระเอกนังจีนเออถ้าแม่นางไม่อยู่กับข้าข้าก็ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่แม่นางก็แล้วกันข้าคงจะฝึกอ่วิทยายุทธอย่างนี้คนเดียวเขาเอามันจีวันซ่อนหรือวป่าเขากับป้าจีบตัวบาดนี่ยอยู่ผู้เดียวก็ได้ใจหมดแล้วบาดเนี่สบาย ข้าค,คงจะฝึกวิทยายุทธคนเดียว